กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตข้อมูลล่าสุดรวมถึงของรางวัลต่างๆ ภายใน Battle Pass ซีซั่นที่ 4 นี้ เอาล่ะ เราก็มาดีกว่าผมว่าในซีซั่นล่าสุดนี้ตัวเกมของรางวัลต่างๆใน Battle Pass เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างและก็น่าสนใจมากขนาดไหนก็มาดูกันเลย โดยในส่วนของทีมของซีซั่นนี้ผมก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการและผมก็จะเป็นทีม Well Uprising หรือถ้าเกิดว่าอีกชื่อหนึ่งครับผมชื่อภาษาไทยผมก็จะเรียกว่าซีซั่นแห่งการปฏิวัติครับผมนี่อย่างเท่เลยผมชื่อทีมของซีซั่นนี้ ก็หลักๆครับผมเราจะเห็นตัวละครเนี่ยเขามาต่อสู้เพื่อแย่งกันนะผมโดยเฉพาะตัวร้ายคราวนี้ เท่จัด เอาตอนนั่นเอง <laughs> ยังคงเล่นมุกเอาตอนได้ผมหุ่นยนต์หนีต้องมาหยุดยั้งแผนการร้ายของตัวเอาตอนนั่นเอง เอาละเรามาดูในส่วนของรางวัลใน Battle Pass กันบ้างดีกว่า ผมว่าตอนนี้มีอะไรที่ปรากฏชื่อออกมากันบ้างนะ มาเริ่มจากในฝั่งของตัวละครซีซั่นนี้ผมก็ยังคงแจกจุใจถึง 4 ตัวด้วยกัน ตัวละครนะผมหลักๆก็จะมีตามนี้ผมตัวแรกก็เป็นตัวละครแดมครับผมใน skin ที่เป็นแบบสาย Assassin หน่อย หรือ2ครับผม Reaper ของเรานั่นเองครับผมซึ่งมาในแนว look ที่เป็นเอาตอนอย่างเท่เลยผมทรงแล้วก็เป็นตัวร้ายเรียกได้ว่าโคตรเท่จัด แล้วก็อีกตัวมันถัดมาผม American Bulldog นี่เป็นเหมือนกับลูกกีกี้นั่นเองครับผมลูกสมุน <laughs> แล้วก็คนสุดท้ายผมกับไนท์ก็จะมาเป็นแบบหมวกหัวกะโหลกครับผมสีขาวแบบสุดเท่โดยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลดล็อก Battle Pass แบบ Premium Plus Plus เข้ามาผมก็จะได้ตัวละครรีวาสเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว บวกกับ skin epic ของ Peacekeeper MK2 แล้วก็กระเป๋าลายใหม่ โดยในส่วนของตัวปืนที่จะเข้ามาใน Battle Pass ผมก็จะเป็นปืนใหม่ SMG กับตัว ots9 โดยตัวปืนตอนนี้เนี่ยไฟล์ก็มีการอัปเดตเข้ามาเรียบร้อยแล้วผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อัปเดต patch ล่าสุด เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมครับผมเข้าไปอัปเดต patch ล่าสุดกันให้เรียบร้อยก่อนเล่นตัวเกมนั่นเองครับผมก็จะมี stat damage 27 ลั่นกระสุน 86 แม่นยำ 43 คล่องตัว 102 ระยะยิง 43 การควบคุม 42 เรียกได้ว่าโคตรเดือดฝุดๆไปเลย โดยสำหรับใครที่อยากจะลองเล่น ตอนนี้ครับผม ถ้าเกิดว่าเข้ามาในห้อง test ผมก็จะมีตัวปืนให้เราเนี่ยสามารถเอามา test การทดสอบได้แล้ว ซึ่งอันนี้พี่ลิงอาจจะยังไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันนะ แต่จากเท่าที่ทดสอบได้ลองยิงมา ผมเรียกได้ว่า damage ครับผม เอาเรื่องเลยนะ ใช้ได้ผมลั่นเร็วดีมากๆเลย ผมถือว่าตัวเก่งโหดๆเลยในการใช้งานนะ และก็อีกหนึ่งปืนใหม่ผมซึ่งเป็นปืนพกอัปเดตเข้ามาด้วยเหมือนกันกับตัว Makarov ครับผม ตอนนี้ก็อัปเดตเข้ามาให้เราสามารถเล่นกันได้เหมือนกัน damage 30 ลั่นกระสุน 42 แม่นยำ 93 คล่องตัว 115 ระยะยิง 40 การควบคุม 81 เหมือนเดิมสำหรับในห้องทดสอบตัวปืนก็มีมาให้เราสามารถทดลองเล่นกันได้แล้ว ผมเรียกได้ว่าอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะ ไม่แย่เลยนะในเรื่องของการใช้งานนะผม และก็ที่สำคัญนะผมตัวปืนมีรูปแบบในส่วนของการปรับแต่งนี่ผมในส่วนของตัว perk Akimbo ทำให้เราเนี่ยสามารถถือปืนนี้แบบสองข้างได้ โหบอกเลยว่า ตึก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 อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ของเพิ่ม max ความเร็วผมก็ถือว่าให้ดูทดสอบกันคร่าวๆผมในส่วนการใช้งานตัวปืน damage นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่แย่ไม่แย่เลยผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่น่าสนใจใน patch นี้เลยนะ ถัดมาในส่วนของ skin epic ประจำ Battle Pass ซีซั่นนี้ก็จะมีหลักๆอยู่ 4 skin ด้วยกันนะผม แล้วก็อีกหนึ่ง skin สำหรับที่ปลดล็อกในส่วนของตัว part ตัวใหญ่ ก็จะมีตัว PP19 ไบซันไคโล141 ปืน DR-H ปืน Man o w a r แล้วก็ตัวสุดท้ายแบบ Premium Plus Plus ผม ก็จะเป็นตัว Peacekeeper MK2 ในส่วนของรายละเอียด skin ก็จะดูได้ตามนี้เลย เอาจริงถ้าถามว่า skin ไหนที่ดูน่าสนใจผมก็แน่นอนอยู่แล้วผมเป็นตัว DR กับตัวไคโลค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ในเรื่องของ scope การมองเห็นนะ แล้วก็ความสวยงามของตัวปืนถือว่าดีเลยเป็นของเด็ดประจำซีซั่นนี้นะ โดยในส่วนของการเปรียบเทียบ scope แต่ละแบบของ skin ระดับ epic ใน Battle Pass ก็จะดูได้ตามนี้เลยผม ก็ถือว่ามีบางกระบอกที่มองง่ายผม อย่างเช่นตัวไคโลกับตัว DR ในส่วนของตัว item แล้วก็ของเสริมอื่นๆนะผม อย่างแรกเลยซึ่งเป็นของหลักและก็น่าสนใจเหมือนกันนะผม ก็คือคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale กับคลาส Shockwave อันนี้พี่ลิงก็ทำคลิปรีวิวไปหน่อยหนึ่งแล้วผมใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคลาสซึ่งดูการใช้งานแล้วค่อนข้างที่จะแก้ทางกับพวกต่อสู้ในระยะประชิดค่อนข้างดีผมแล้วก็ที่เหลืออื่นๆก็จะเป็นพวก Calling Card Emote Avatar Profile แล้วก็ตัวกรอบรูปประจำซีซั่นนี้ ถัดมาในส่วนของ Battle Pass Vault Return ประจำซีซั่นนี้ผมจะเป็นซีซั่น New Order ก็เป็นซีซั่นที่ 14 ถ้าจะพูดถึงของเด็ดของซีซั่น New Order นี้ผมแน่นอนอยู่แล้วว่าก็คงหนีไม่พ้นกับปืน sniper Locus skin epic สุดโกง ซึ่งมีความสามารถในการมองเห็นที่ดีที่สุดนะผม เอาจริงไม่บอกว่าต้องบอกว่าดีที่สุดในส่วนของ epic แหละ เพราะว่าการมองเห็นของมันเนี่ย พอๆกับในส่วนของตัว skin ระดับ Legendary เลย เรียกได้ว่าเป็นของ rare ซึ่งไม่ควรพลาดนะ ถัดมาในส่วนของการอัปเดตปลีกย่อยอื่นๆที่กำลังจะมาในเร็วนี้ผมก็จะมีอย่างแรกเลยกับในส่วนของการ collab ใหม่ครับผม เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ Ellie the Fox อันนี้ confirm จาก Official ไทยแล้วผมว่าการ collab นี้จะมาแน่นอนในเร็วนี้ผมเรียกว่าโคตรน่ารัก ใครชอบแบบสไตล์แบบตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักครับผมบอกเลยว่าอีเวนต์ตัวนี้ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะ แล้วก็เรื่องต่อมาสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อัปเดตตัวเกมเรียบร้อยแล้วผมก็จะเป็นการปรับในส่วนของตัว patch ใหม่เข้าสู่ Battle Pass ซีซั่นที่ 4 เลย patch note ภาษาไทย ตอนนี้ออกมาแล้ว ใครอยากสนใจรายละเอียดครับผมของการ buff nerf ภาษาไทย สามารถไปอ่านได้ในเพจหลักของเกม Call of Duty Mobile นะ อัปเดตในส่วนของอีเวนต์อื่นๆตอนนี้ผมก็เรียกได้ว่ากระดาน Lucky Draw สุดคุ้มกลับมาแล้ว ก็จะมีตัวปืนอย่าง KN44 ที่เป็น Legend และก็ GKS ระดับ Legendary ใครที่ยังไม่มี 2 กระบอกนี้ผมพลาดไปในครั้งก่อนก็สามารถมาเปิดหาได้ เพราะว่าข้อดีของ draw นี้ก็คือมันจะมี2 Legendary อยู่ภายใน draw เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆเปิดนะผมครั้งที่ 9 การันตีแน่นอนว่าต้องได้ 1 ใน 2 กระบอกนี้ไม่เป็น GKS ก็เป็นตัว KN44 แล้วก็ตัวละคร Legendary ผมซึ่งย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมคราวนี้ก็เป็นตัว ไฟเบรก ใครพลาดเปิดในครั้งที่แล้ว ตอนนี้ก็กลับมาให้เราสามารถเปิดหาได้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับมีการเพิ่มในส่วนของตัวไอเทมของใหม่ๆเข้ามาด้วย อย่างเช่นตัว Calling Card ใหม่ รถถังอุปกรณ์เสริมต่างๆ skin ปืนสวยๆ ก็เรียกว่าใครอยากได้ก็มีโอกาสให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะเรื่องถัดมาผมกับการแข่งขัน World Championship ก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโซนเอเชียเริ่มเมื่อไหร่ ผมอาจจะเริ่มประมาณช่วงต้นเดือนหน้า ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงผมก็จะมีของรางวัลพวก Limited ให้เหมือนเดิมสำหรับคนที่เป็นสายเก็บของ Achievement ต่างๆ รวมถึงในส่วนของตัว CP ด้วยสำหรับคนที่สามารถเก็บอันดับได้อันดับสูงๆ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Battle Pass ในซีซั่นที่ 4 และเพื่อนๆผมคิดเห็นบ้างเกี่ยวกับในซีซั่นนี้ก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ